จานที่ไหนจ๊ะ อยู่ที่ห้องหนูนะ
เนี่ยสายไฟ
เดี๋ยวคุณปุ๋ยกำลังไปเอามาอยู่
เป็นอะไรจับท้องปวดฉี่เองแล้วก็ไป
ยังไม่ได้เช็ดเลย
เช็ดแล้วเนี่ย
เนี่ยทำไมเนี่ยเดี๋ยวเช็ดนี่บอก
ตุ๋ยเห็นก็ลูบๆอยู่ อันนี้ก็ใส่น้ำใช่ไหม อันนี้ก็ใส่น้ำ
ใส่ตู้เย็นนะจ๊ะ ตัวนี้เขาจะวางอะไร
ของเราต้องส้มตำ
อันนี้เขาจะตักต้มใช่ไหม
ไอ้นั่นอะไร โอเลี้ยง
นี่โอเลี้ยงโต๊ะนี่
นี่เนี่ยก็เอาถังแข็งมาทำไม
ก็ตักข้าวต้มไงแม่
ถังนี้
ข้าวต้ม ข้าวต้มพี่ตุ๋ย
แล้วไอ้น้ำแข็งอะ
น้ำบอก
ไม่ต้องทะเลาะกัน ตรงไหนก็ตั้งเถอะ จ้า ตรงไหนใครมาก่อนตั้งไปเลย ไม่ต้องนั่นหรอก ตรงนั้นตรงนี้นะ
ว่าไงคะ
เดี๋ยวค่อยเรียงลูก เดี๋ยวค่อยเรียง
ค่อยเรียง เดี๋ยวค่อยเรียง
เอานี่ใส่ถังแข็งก่อน
ไม่ อันนี้จะเอาน้ำแข็งใส่น้ำแม่
มีน้ำยัง น้ำแข็งยัง
น้ำแข็งอยู่นู่น ยังไม่ได้ยกมา
เอา มีแต่น้ำ เอา
ไม่ ไม่ น้ำแข็งอยู่นู่น นี่เอามาใส่นี่ เพราะว่า ฮะ
เอานี่ไปใส่ก่อนลูก ใส่ถังน้ำแข็ง เดี๋ยวแม่ไปยกให้ แม่ไปยกถัง
อันนั้นน้ำแข็งถังใหญ่นะแม่ มันยังไม่แกะ อันใหญ่ๆ
ก็เดี๋ยวจะเอามาทั้งกระสอบมาเทไง
อ๋อ